ล้อใหม่ล็อกสองชั้น ชมพูเหลือง ผ่านทดสอบ สามหมื่น กิโลเมตร กลางเดือนนี้เปลี่ยนใหม่หมดทั้ง เจ็ดสิบสอง ขบวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้อ เรียกความเชื่อมั่นรถไฟฟ้าโมโนเรลสองสายแรกไทย อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ แต่คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนนะครับ ก็คือเป็นโครงการเปลี่ยนล้อใหม่ เป็นล้อล็อกสองชั้นนะครับ สายสีชมพูและสายสีเหลืองนะครับ โดยที่ผ่านการทดสอบมาแล้ว สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับ สองสายแรกของไทยนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 เลยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า ขณะนี้บริษัทอีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด หรือ อี บี เอ็ม ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และบริษัทนอร์ทบางกอกโมโนเรลจำกัด เอ็น บี เอ็ม ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ได้ทดสอบการเดินรถในสองขบวนที่ได้ติดตั้งชุดล้อประคองในรูปแบบใหม่ ซึ่งมีระบบป้องกันความเสียหายของชุดล้อ แบ่งเป็นสายสีเหลืองหนึ่งขบวน วาย เอ็ม สิบสี่ และสายสีชมพูหนึ่งขบวน พี เอ็ม สิบสี่ เสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา หลังจากเริ่มทดสอบมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นเวลาประมาณ สาม เดือน หรือประมาณ สามหมื่น กิโลเมตร การทดสอบเป็นไปด้วยความราบรื่น เบื้องต้นยังไม่พบปัญหาใดๆ การตรวจวัดอุณหภูมิของชุดล้อประคอง ขณะที่วิ่งให้บริการอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสอง องศาเซลเซียส ตามเกณฑ์ที่กำหนด และยังไม่พบความผิดปกติจากการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ทั้งนี้วิศวกรของผู้ผลิตจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์เพิ่มเติม หากพบว่าไม่มีความเสี่ยงใดๆ คาดว่าจะเริ่มทยอยเปลี่ยนชุดล้อประคองของรถไฟฟ้าโมโนเรลทั้งหมดของสายสีชมพูและสายสีเหลือง ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้ และจะให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี สองห้าหกแปด รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีทั้งหมด สามสิบ ขบวน และรถไฟฟ้าสายสีชมพูมีทั้งหมด สี่สิบสอง ขบวน เปลี่ยนไปแล้วสายละหนึ่งขบวน เหลืออีก เจ็ดสิบ ขบวนที่ต้องทยอยเปลี่ยนล้อต่อไปนะครับ รถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรียวหนึ่งขบวนจะมีล้อประคอง สี่สิบแปด ล้อ ข้างละ ยี่สิบสี่ ล้อ เจ็ดสิบสอง ขบวนรวม สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้อ สำหรับล้อที่ออกแบบใหม่ โดยอัลสตอมได้เปลี่ยนวัสดุที่ใช้จากอลูมิเนียมอัลลอย เป็นเหล็กชนิด คิว สามห้าห้า เอ็น อี เพิ่มความแข็งแรงพร้อมติดน็อตยึดล็อกเพิ่มอีก หก จุด บนฝาครอบของชุดล้อประคอง เป็นการล็อกสองชั้น เมื่อเกิดอุปกรณ์ยึดล้อหลุด จะมีตัวล็อกอีกชั้น ทำให้ล้อไม่หลุดร่วงลงมา ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้น นอกจากนี้ได้เพิ่มอุปกรณ์วัดอุณหภูมิของล้อประคอง โดยจะส่งข้อมูลทันที ไปยังระบบควบคุมจัดการภายในขบวนรถ ที ซี เอ็ม เอส บนตัวรถ เมื่อมีอุณหภูมิเกินค่าที่กำหนด ซึ่งตั้งไว้ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส และ ที ซี เอ็ม เอส จะส่งสัญญาณแจ้งเตือน ไปยังศูนย์ควบคุมการเดินรถ โอ ซี ซี และหยุดเดินรถ นำรถเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงเพื่อตรวจสอบทันทีนะครับ ขณะเดียวกันผู้ให้บริการจะเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบล้อ และส่วนต่างๆเพิ่มเติมจากการตรวจวาระปกติ ก่อนนำขบวนรถออกให้บริการประชาชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินรถให้ผู้โดยสาร รถไฟฟ้าโมโนเรลสองสายแรกของประเทศไทย อีกทั้งป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยอีกนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อประคองนะครับท่านผู้ชม เป็นระบบล็อกสองชั้น ทดสอบไปแล้ว สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ สายสีชมพูและสายสีเหลือง สายละหนึ่งขบวนนะครับท่านผู้ชมที่ดำเนินการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มีทั้งหมด สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้อนะครับท่านผู้ชม มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ขบวนนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยน บริษัทกล่าวว่าจะแล้วเสร็จภายในปี หกแปด นะครับ จะให้แล้วเสร็จภายในปี หกแปด นะครับท่านผู้ชม สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้อที่จะเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ